รถเล็กออกใหม่ก็หลายคันปรับราคากันก็เพียบจนเหมือนข้าม segment กันไปแล้ว เลยขอมาอัปเดตดีกว่าว่า เฮ้ย ปลายปี 2025 ถึงต้น 26 นี้เราควรคิดยังไงกับรถเล็กมีคันไหนไหมที่เราดอกจันว่าไม่แนะนำอย่างยิ่งถ้าเข้าไปในนี้แล้วจะมีโอกาสในการติดดอยหรือเสียรู้ได้กับ Car Tea Channel ในตอนนี้ที่อยากให้คนไทยซื้อรถเล็กอย่างคนรู้ทัน ไม่ได้ตั้งใจมาถ่ายนะคันนี้
อุ้ยแต่ผมชอบตัวที่เป็นแต่งแบบนี้มากกว่าตัวปกตินะ คือรู้สึกว่ามันลงตัวกว่าแต่ว่าโอเคแหละเข้าใจว่าด้วยความที่ตลาดอ่ะเขาน่าจะต้องการแบบรถที่เป็น crossover หรือ SUV เพื่อแบบว่ารู้สึกอเนกประสงค์มากกว่าเนาะก็ถือว่า ค่อนข้างใช้ได้นะภาพรวมผมว่าภายนอกก็ดูดีนะ
วัสดุอ่ะมันดูแน่นนะ
แน่นใช่เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะค่ายนี้
แน่น หน้าจอที่มีมาให้ก็ใหญ่ขึ้นอะไรขึ้นนะครับพวงมาลัยดูคล้ายๆ Swift อ่ะแต่ภาพรวมคือมันราคาเริ่มต้นเกือบ 700,000
โอ้
ใน budget นี้คุณคิดว่าไง
ก็โอ้มีตัวเลือกเยอะมากต้องพิจารณาพอสมควรนะ
เรารักซูซูกินะผมพูดกันแบบแบๆเราชอบจิมนี่มากแต่ว่ามันเหมือนค่ายที่ทำให้เราอกหักอะคือจิมนี่อะทำราคามาได้ไหมประกอบไทยได้ไหมเหมือนสิ่งที่เราขอมันไม่ได้ถูกจัดการอะ
อืมอืมอืมครับ
แล้วคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่โอเคเราเข้าใจว่าคุณต้องนำเข้ามาจากที่อื่นไม่มีโรงงานเหมือนไม่ได้เป็น EV แต่ sum up สุดท้ายอ่ะมันสู้ในตลาดที่เขาแข่งขันกันสูงๆราคามันอยู่ประมาณ 4-5-6 แสนไม่ได้เจ้าเนี้ย
อืมอืมอืมครับ
มันไม่ competitive อะไรอย่างเงี้ยเนาะเลยรู้สึกว่าเนี่ย
แต่ว่าผมมองกลับกันนะผมว่าเขาก็มีข้อดีของเขานะด้วยความที่เป็นรถญี่ปุ่นที่แบรนด์เขามีความน่าเชื่อถือเรื่องแบบมันไม่จุกจิกอยู่แล้วอะคือรวมๆอะผมว่ามันก็ได้ความเป็นรถญี่ปุ่นอยู่ในราคาที่แบบ BSUV อะเทียบกับพวกนิสสันคิกหรือกลุ่มๆนั้นนะครับก็พอที่จะแข่งขันได้อยู่นะซึ่งผมคิดว่ามันมีคนที่ชอบดีไซน์ความแบบ reliable ของมันจะซื้อใช้ไปเกิน5ปีอะไรอย่างเงี้ยผมว่าได้อยู่
แล้วทำไมเราไม่ซื้อ ATIV อ่ะ
ผมว่า AT มันไม่ใช่ทรง crossover ไง
แต่เราย้ำเสมอนะมันอยู่บนพื้นฐานแพลตฟอร์มของ SUV แล้วมันก็ยกสูงนะในราคาที่เอาใน budget ก็ย่อมกว่าเจ้านี้ด้วยนะ
มัน
แล้วแถมรุ่นไฮบริดอ่ะก็ 700,000 หน่อยๆเอง
ทำให้ feeling ไม่ได้เป็น crossover ไงพี่
อ่ะอันนี้เราเห็นไม่เหมือนกันเนาะก็ไม่ว่ากันนกคิดว่าเป็นไปได้แต่ผมว่าทั้งภายในด้วยที่แบบ ทำไมอ่ะทำไมมันมาอย่างเงี้ยคือมันดีนะวัสดุดีอ่ะแบบดีกว่าที่คิดไว้มากปิดประตูก็เสียงฟุบมียางกันเสียงดีวัสดุดีขึ้นชัดเจนแต่มันก็ยังสู้คู่แข่งไม่ได้
<laughs> ถ้าไม่มีก๊อบแก๊ปเลยนะ
เนาะ
ว่าไป
อ่ะเอาทำไมไม่มีไฟอ่ะ
ไม่มีไฟอันนี้ก็ไม่มีกระจก
ไม่มีไฟ
ไม่มีกระจก
วุ้ยไม่เป็น LED
<laughs>
เนี่ยเห็นนะมีความแบบ
อุ้ยเออแต่อันนี้ไม่ได้ว่ะอันนี้รู้สึกย้อนยุคแล้วก็ดูไม่ค่อยสม
อันนี้ย้อนยุคสุดๆ
ราคาเท่าไหร่
สรุปเรามีความคิดเห็นที่แตกต่างเกี่ยวกับคันนี้ครับเผื่อใครที่มองอยู่ก็เอาว่าถ้ารักมากๆชอบมันมากๆความคุ้มค่าไม่ใช่ประเด็นก็ดูได้แต่ผมจะเฉยๆกับรุ่นนี้และนี่คือความผสมที่ลงตัวระหว่างอย่างสีเหลือง เข้ารถดีกว่ากับ MG3 Plus Hybrid ไอ้คันนี้เนี่ยยังไงอ่ะ
คิดว่า
เออ คือทำไมมันถึงไม่น่าสนใจ
ผมว่าหลักๆเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นแหละเพราะว่าคนใช้น้อยอ่ะแล้วมันก็เลยทำให้คนก็อาจจะกังวลเรื่องอะไรศูนย์บริการเนาะไม่รู้ว่าอะไรจะรอนานหรือเปล่าอย่างเช่นแบบโดนชนกระจกแตกไฟแตกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เนาะมันก็น่ากังวล
ผมขอถอยมาอย่างหนึ่งถ้ามี MG4 แล้วมันจะลงมาราคานี้แล้วปุ๊บ MG3 Plus มันเลยฟังดู question mark ว่า เอ๊ะอันนั้นก็ดูกระชากกว่าเป็น
อืม
EV ไปเลยจบจบจบแล้วในมุมมองคนไทยอ่ะ
ครับ
EV ฟังดูมีมูลค่ากว่า
อ่า
อันนี้ผมไม่ได้บอกว่ารถคันนี้ด้อยค่ากว่านะ
อ่าอ่าอ่าในเชิงจิตวิทยาใช่ไหม
เออคนรู้สึก
เราก็รู้สึกอย่างนั้น
EV แพงกว่าอะไรอย่างเงี้ยดังจะเห็นได้จากรุ่นก็อะไรก็ตามที่มีทั้งไฟฟ้าและ
ครับ อืม
REV อ่ะตัว EV มักจะขายดีกว่าเจ้าตัวเนี้ยมันเลยมาแล้วงงๆทั้งจริงๆมันเกือบ200แรงม้า สมัยก่อนถ้ามานี่ทุกคนบอกนี่ hot hatch นะแล้ว MG
200กว่าม้า
ทุกทุกรุ่นไม่เคยมีรุ่นไหนช่วงล่างแย่
อ่าใช
ช่วงล่างมันโอเคทุกตัว
่ ครับ
มันก็เลยทำให้รุ่นเนี้ยกลยุทธ์ product มันงงว่าตกลงอยู่ตรงไหนใครกันแน่ที่เป็นลูกค้าของมัน
อืม
รูปทรงข้างนอกอ่ะดูแล้วมันเทียบกับเจ้า MG4 แล้วผมส่วนตัวผมไม่ชอบคันนี้เลย
ผมรู้สึกว่ามันด้อยกว่าในราคาที่ใกล้เคียงกันนะ
หรอไม่คำว่าด้อยคือแบบว่ามันขนาดเลยเหรอ
เอาจริงๆรู้สึกว่ามันมาแนวไหนอ่ะอันนี้คือความชอบส่วนตัวไงว่าเออเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับอันนี้อย่า
อืม
<laughs> ประมาณนั้น
ครับผมแต่ว่าเรามาดูจับสัมผัสนี่ว่ารู้สึกยังไงกันนะครับ ก็คือข้างหลังเนี่ยมันกว้างขวางส่วนตัวผมมองว่าสู้ MG4 ไม่ได้ จุดเดียวที่จะสู้ได้คือตำแหน่งการห้อยขา
ใช่
มันห้อยขาลงมาเยอะกว่าครับ แต่ว่าเนี่ยเหลือประมาณได้ประมาณเกือบหนึ่งฝ่ามือตรงเนี้ยเนาะโอเคนกคิดว่าไง
อืมอืมอืม
วัสดุต่าง
ผมว่าวัสดุก็ตามราคาครับอาจจะไม่ได้คาดหวังเยอะขนาดนั้นเนาะคือคันเนี้ยผมว่าคนที่ซื้ออะน่าจะชอบในเรื่องของ option เรื่องของสมรรถนะความแรงความประหยัดที่ได้เนาะด้วยความที่มันเป็นรถที่เติมน้ำมันอ่ะมันไม่ต้อง
ๆอืม
รอชาร์จไฟ
อืม
มันก็ทำให้สะดวกในการใช้งานอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็
อืม
อันนี้เขาเคลมไว้ใน Eco Sticker 3.8 ลิตรต่อร้อยอ่ะถือว่าประหยัดมากมากๆเลยนะเออเทียบกับแบบพวก City Hybrid พวกนั้นได้อยู่นะ
มันจะขับจริงน่าจะไม่ต่างกันมากปะ
คือ น่าจะไม่ต่างกันมากหรอกแต่ว่าอย่าลืมว่าอันเนี้ยราคาอยู่ที่579,900ใช่ไหม
ซิตี้ตอนนี้รถกระจาย
เอ้าแต่ก็ยังถือว่าแพงกว่าไง
ภาพรวมเลยทำให้ยอดน้อยแล้วพอมันเป็นอย่างนั้นน่ะอะไหล่ก็จะหายากกว่าในระยะยาวโดยเฉพาะอะไหล่ตัวถังนู่นนี่นั่นแล้วอะไรก็ตามที่มันเป็นลักษณะแบบเครื่องลูกผสมอ่ะมันมีความซับซ้อนในความคิดของคนไทยเนาะสู้ไปหาที่มีพลังงานเดียวอย่าง
ใช่ ครับ
EV ไปเลยดีกว่าหรือสันดาปไปเลยดีกว่าครับรุ่นนี้ก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะไม่แนะนำนิดนึงแล้วกัน
ไม่แนะนำดีกว่า
ครับผม
ครับ
เอาล่ะเราเนี่ยก็รักค่ายนี้มากแนะนำตลอดว่าต้องซื้อรุ่นนี้ไหนอยู่ๆมาบอกว่าไม่แนะนำ
ก็เพราะว่าน้องอยู่มากี่ปีแล้วครับพี่เอก
เป็นมาสด้า2โดยความจำเป็นครับของ Essential
Essential
ใช่ โดยความจำเป็นต้องอยู่ 10 ปี
10 ปีแล้ว
ผมเล่าปู background ก่อนว่าทำไมช้าจัง ก็คือจริงๆมาสด้าระดับโลกอ่ะเขาไปแบบ go แบบพรีเมียมเขาออกรถที่เป็นขับหลังคันละ
อืม
2 ล้านบาท แล้วไปได้ดีมากในออสเตรเลียอเมริกา เพราะตลาดเขาต้องการแบบนั้นแต่ปัญหาก็คือเกิดรูโหว่ในการพัฒนา
ครับ
สินค้าในมุมนี้ เพราะว่าอย่าลืม Mazda เป็นบริษัทรถยนต์ขนาดค่อนข้างเล็ก volume การขายมันเทียบกับ Toyota อะไรอย่างเงี้ยคือคนละเบอร์เลย ตอนนี้ Toyota ก็ถือหุ้น Mazda อยู่ได้ประมาณหนึ่งเลยทีเดียว
อ่า
ถึงอยู่ในภายใต้แบบเหมือนมี support จาก Toyota ในการช่วยอะแต่ไงเขาก็ต้องอยู่ด้วยตัวเองได้เขาเลยไม่มีเงินในการมาพัฒนาทรัพยากรเทคโนโลยีอะไรขนาดนั้นเพื่อที่ทำรถได้หลายรุ่น
ครับ ครับ อือฮึ
เท่ากับชาวบ้านเอาง่ายๆ BT 50 ก็ต้องไปพึ่งทาง Isuzu ถูกป่ะเพราะว่าทำเองด้วย
กับอีซูซุครับ
volume การผลิตมันไม่พอ
ครับ
มาด้า2ก็เป็นอีกหนึ่งในนั้นที่เขาเพิ่งจะมีเวลากลับมาโฟกัสในการจัดการกับมันต่อ ก็ต้องรอกันแป๊บหนึ่งมันก็เลยต้องลากรุ่นนี้ไป
อืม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 
10 ปี
ครับ
คราวนี้มันก็เลยทำให้มันเริ่มเจอคู่แข่งใหม่ๆ ที่ท้าทายความเจ๋งของมัน เมื่อสัก 7-8 ปีที่แล้วอ่ะใครอยากได้รถเล็กขับสนุกอ่ะไอ้นี่เลย
ใช่
แล้วตอนนี้ยังไง
ต้องบอกก่อนว่าถ้าในงบประมาณที่ซื้อ city car ได้เนาะซึ่งส่วนใหญ่ก็น่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน700,000นะลองนึกดูว่ามันมีตัวเลือกอะไรบ้างมัน
ขับสนุกก็
เยอะมากเลยนะ
MG4 อ่ะ
MG4 ก็ได้นะครับหรือว่าอย่างพี่เอกชอบ
เออ
Yaris ตัวแฮชแบ็กใช่ไหมอันนั้นก็ขับสนุกใช่ไหมแล้วก็มี City ก็ได้อยู่นะ
แต่เมื่อกี้เราเพิ่งพูดไปเรื่อง <laughs> สนงสนิมอะไรไป
อ่า แต่ถ้าเราตัดเรื่องของการ maintenance ไปอ่ะผมคิดว่าก็เป็นรถที่ขับสนุก
ผมไล่ทีละข้อว่าทำไมเราถึงเริ่มออกจาก 2 ถ้าคุณขับเยอะมากๆ เอาไปขับ Grab MG4 make sense กว่าไหม
make sense กว่าอยู่แล้ว
การประหยัดค่าน้ำมันตั้งแต่วันที่คุณใช้
ครับ
ใน 4-5 ปีแรกมัน make sense ตั้งแต่วันที่ซื้อ
ครับ
2 แล้วถ้าคุณไม่ได้จะลากรถไปยาวๆอย่างเงี้ย
อืมอืม
ราคาขายต่อของ Mazda จริงๆก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ ราคาสวิตของ Mazda ก็ถือว่าแพงกว่าค่ายอื่นเล็กน้อยมีพรีเมียมอยู่
แพงนะ ครับ
มันก็เริ่มทำให้ความน่าสนใจมันหายไป อยากได้รถกระชากแรงๆ EV ตัวทุกตัวราคาก็ลงมาต่ำกว่า Mazda 2 กันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น AION UT ไม่ว่าจะเป็น BYD Dolphin นู่นนี่นั่น
Dolphin Good Cat
Ora Good Cat
ครับ
กระชากกว่าแน่นอน
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายในการใช้งานโดยรวมประกันแพงกว่า แต่โดยรวมก็อาจจะถูกในการใช้งานทั้งหมด total cost of ownership นะครับแต่มันมีอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตอนนี้มันเริ่มไม่น่าสนใจแล้วคือด้านข้างครับ
เข้ามาดูกัน
คือดูมันเนี่ย พื้นที่ในถึงตรงเนี้ยเราสามารถกางหนึ่งแขนขึ้นมาแล้วก็ cover รถทั้งคันได้แหละ เพราะว่า wheelbase ของมันทำให้พื้นที่ห้องโดยสารอาจจะไม่ได้ใหญ่เนาะพอเข้ามานั่งปั๊บขอลิงก์กับคลิปรถคูเป้นิดนึงว่าความรู้สึกมันเหมือนกับเรานั่งรถคูเป้อะ
เหมือนกันเลยเหมือนนั่งรถคูเป้เลยนะครับ
เออเอาตรงๆว่าเนาะหลังๆเนี้ยถ้าเราได้ไอเนี้ยเป็น Grab อะบางทีเรากด cancel
หรอ
เออเพราะว่าช่วงล่างอะคือเราขับอะสนุกนะแต่พอเราเป็นคนนั่งอะกระเทือน
เข้าใจเข้าใจได้
ขอโทษพี่แก๊ปบางคนที่เรา
เข้าใจได้ครับ
cancel ไป
คือผมรู้สึกว่าถ้าในงบประมาณเท่านี้แล้วมันได้ความสะดวกสบายของคนที่นั่งหลังเท่านี้มันมีตัวเลือกอื่นอีกเยอะมากที่สบายกว่านี้นะครับ
ใช่ใช่
ถ้าคุณต้องการแบบซื้อรถคันเดียวแต่อยากให้มันคุ้มไปเลยเนี่ยผมว่าอันเนี้ยอาจจะไม่ตอบโจทย์ละณ
อืม
พศนี้นะครับ
แต่ด้วยความรัก Mazda นะครับ มันยังมีพื้นที่ที่ชัดเจนให้กับคนที่ต้องการ คุณใส่ใจเรื่อง driving dynamic จัดๆ แล้วคุณยังไม่สะดวกในการชาร์จ EV
อ่า
ไอเนี้ยก็ยังเป็นรถเล็กที่ขับดีที่สุด ดีกว่า Yaris แฮชแบ็ก
ใช่ถือว่าขับสนุกเลยแหละนะครับ
มันโยนโค้งแรงต่างได้ดีนะครับแล้วก็กรุณาซื้อเบนซินนะตอนนี้ดีเซลไม่มีแล้วมั้ง
ใช่ ไม่มีแล้วครับไม่
ฮะมีขายอ๋อแต่ดีเซลอย่าไปยุ่งนะครับนะไม่ว่าจะดีเซลไหนของ
รอ
Mazda อย่าไปยุ่งเด็ดขาดนะครับคุณกระโดดไม่เบนซินก็ EV ไปเลยมันก็จะได้สบายใจในการรักษาไม่มีปัญหาน้ำด่งน้ำดันแรงต่างคือส่วนตัวที่ใช้อยู่พวกเครื่องสันดาปแบบ Skyactiv ไม่โบของ Mazda ค่อนข้างจะดูแลรักษาอยู่ไหว
น่าเชื่อถืออยู่ได้ยาวๆ
ได้อยู่
นะครับ
ถึงแม้อะไรจะแพงกว่าปกติค่ายอื่นก็ตามทีครับโอเคอยากให้ดูด้านข้างนิดนึงพื้นที่ที่เรามีอยู่อ่ะเนี่ยคือเอามือสอดเข้าไปได้เนี่ยหนึ่งมือเต็มๆเลยนะครับมันแคบแล้วก็นั่งตั้ง
นั่งตั้งเบาะสั้น
เอาจริงตำแหน่งการนั่งนี่แทบจะไม่ต่างอะไรกับ
นะครับ
CLE ที่เป็นรถคูเป้เลยอ่ะมันอย่างนั้นเลยนะครับ
แต่ผมว่า headroom มันยังพอเหลือเยอะอยู่นะครับ
อ๋อนี่เหรอตรงนี้เนาะ
ใช่แต่ว่าส่วนของเข่านี่แหละที่คนตัวสูงๆอ่ะคือยังไงผมว่าเป็นปัญหาแน่นอนถึงแม้ว่าเราจะเอาขายัดเข้าไปข้างใต้ได้ก็จริงอ่ะแต่ว่ามันก็อึดอัดอ่ะ
เนาะ ภาพรวมมันก็เลยจะเป็นรถเล็กที่เราก็ต้องคิดนิดนึงถ้าจะซื้อนะครับสำหรับ Mazda
สอง
ข้อมูลใหม่ๆที่เราได้มาทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถ recommend รุ่นนี้ได้แล้วเพราะมีปัญหาหลายเรื่องเหมือนกันจากการที่มันใช้เครื่องยนต์ 1.0 Turbo ครับปัญหาสายพานอาจจะเสื่อมสภาพไวขาดเลยต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งมันจะลามไปถึงปัญหาเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ซึ่งทำให้แบบว่าจะเสียกันหลายหมื่นหรือเป็นแสนเปลี่ยนเครื่องยนต์เลยก็เป็นได้ครับผมแล้วก็ยังมีที่มีน้องผมคนนึงใช้อยู่เขามีปัญหาเรื่องตัวระบบพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยด้วยเนาะซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับตัว Civic ที่เคยมีปัญหากันมานะครับก็แต่มาถึงรุ่นนี้อีกประเด็นหนึ่งที่ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะแรงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ก็คือเรื่องการทำตัวถังของ Honda ผมเคย mention หลายรอบแล้วไม่ว่าจะในช่องอื่นๆหรือที่ไหนก็แล้วแต่ว่า Honda สีบาง Honda ทำตัวถังแบบงงๆอ่ะคือผมว่าเขาทำให้ดีกว่านี้ได้แต่ทำไมโรงงานในเมืองไทยผลงานมันถึงออกมาแล้วสีบางสีมีปัญหาหรือล่าสุดก็คือเป็นสนิมเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนิดนึงว่าเอ๊ะแล้วมันยังไงคือคำว่าสีบางคืออะไรยังไงคือตัวที่บ่งชี้เรื่องของปัญหาคุณภาพตรงนี้ครับ ออกตัวนิดนึงว่ารถสมัยนี้ครับผมวิธีการจัดการสนิมมันจะไม่ใช่การพ่นสีเป็นอย่างเดียวละแต่มันจะเป็นการชุบไฟฟ้า EDC นะหรือว่า EDP แล้วแต่โรงงานจะเรียกนะครับเพื่อทำให้มันมีลักษณะของการผลักออกซิเดชันสภาวะที่ทำให้เกิดสนิมมาออกไปจากตัวเนื้อเหล็กนะครับเขาจะเอาเหล็กของรถชุบทั้งคันเลยแล้วค่อยเอามาพ่นสีทั้งสีรองพื้นแล้วก็สีจริงที่เป็นสีดำๆหรือว่าแดงๆเนี่ยทับเข้าไปครับแต่ไม่รู้ด้วยเหตุผลคนใดเจ้าเนี่ย ถ้าจอดไว้ประมาณสักไม่เกิน 2-3 เดือนหรือถอยมาได้ประมาณหลักสักไตรมาสหนึ่งก็พอ เริ่มมีปัญหาฟ้องในกลุ่มว่าตรงนี้เป็นสนิมอาจจะเป็นจากคุณภาพในการชุบหรือเปล่าที่อาจจะไม่ครบ 100% หรือเล็ดลอดออกไปเนาะอันนี้ไม่แน่ใจเลยหรือการพ่นจริงๆแค่รองพื้นอะเอาแค่ให้มันแบบกลบไปทั้งหมดอะมันก็จะไม่มีโอกาสที่สนิมจะเข้าไปแล้วเพราะตัวธรรมชาติเหล็กเป็นสนิมได้เนาะแต่ถ้าคุณเคลือบมันอย่างดีล้อมมันให้หมดมันก็จะไม่เกิดปัญหาแต่ว่าไม่ว่าด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เป็นปัญหาฮะแล้วอีกเรื่องนึงที่ต้องชี้ให้ดูก็คือเนี่ยเราจะเห็นว่าความเป็นสีที่เป็นลูกคลื่นส้มเนี่ยจะค่อนข้างเห็นได้เยอะในรถของเขาแล้วเราซื้อมาใช่ไหมเราอยากให้ปัญหานี้จางลงอ่ะเราไป ให้คนแบบเคลือบแก้วมั่งอะไรมั่งเงี้ยมันจะต้องมีการขัดออกอะบางคนขัดเสร็จปุ๊บปรากฏมันร่อนตัว clear coat อะที่มันสีใสๆที่ทับรถอยู่อาจจะมีการร่อนออกจนเกือบหมด เพราะว่ามันพ่นไว้บาง นี่ก็จะเป็นสิ่งที่เราเจอได้ในตัวเจ้านี่
ก็ผมขอเสริมเกี่ยวกับเรื่องสนิมนิดนึงเนอะก็คือจากที่เคยมีประสบการณ์นะครับก็คือส่วนใหญ่อะสนิมอะมันจะอยู่ตามซอกที่มันบุอาจจะบุแบบเป็นผ้าใบหรือเป็นยางตรงเนี้ยครับบางทีอะเราอาจจะต้องคอยสังเกตด้วยว่าแบบว่าใช้รถไปสักพักแล้วอะมันมีน้ำขังไหมเพราะว่าถ้ามีน้ำขังอะมันมีแนวโน้มที่ว่าสนิมมันจะขังอยู่ข้างในแล้วเราอาจจะมองไม่เห็นก็ได้ผมเข้าใจว่าคนที่ใช้รถ Honda City เนี่ยเข้าใจว่ามันเป็นรถตลาดที่มันน่าจะมีความทนทานระดับหนึ่งเนาะพยายามเวลาเอาไปขึ้นฮอยนะครับ พยายามส่องดูบ้างหรือให้ช่างลองส่องดูว่าเฮ้ยข้างใต้รถเนี่ยมันมีสนิมแอบอยู่บ้างหรือเปล่า
เพิ่มอีกนิดในช่วงนี้ก็น้ำท่วมเยอะครับรถที่น้ำท่วมเสร็จแล้วกรุณานำมันไปถอดวัสดุต่างๆ ที่มันดูซับน้ำได้พวกแบบวัสดุกันเสียงอะไรเงี้ยถอดออกแล้วจัดการให้หมดให้เสร็จภายใน 7 วัน ไม่งั้นซีเรียสนะสนิมมาจะมาได้จากสาเหตุเหล่านี้เลยครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่
อืม ครับ
ส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนด่วนเลย จริง ๆ นะ ปล่อยไม่ได้ อยู่ๆก็มีแคมป์กลางมอเตอร์เอ็กซ์โปเนาะ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องศูนย์บริการนะ ผม แชร์ว่าอย่างนี้ผมออกต่างจังหวัดบ่อยใช่ป่ะเราจะเห็นศูนย์บริการของ Honda เนี่ยปิดลงเยอะ โดยเฉพาะศูนย์หลักๆที่เราไม่คาดว่าจะไปอ่ะก็หายไป
อืม ครับ
เช่น Honda พระราม 4ไปแล้ว
อืมครับ
เนี่ยแต่เดิมนี่คือ major เลยนะอันนี้คือเหมือนเป็น ศูนย์หลักศูนย์หนึ่งที่เป็นหัวใจก็ปิดตัวลง
ก็ปิดไปโอ้โห
ใช่ แต่ว่าไม่ใช่ว่า Honda เขาจะนิ่งนอนใจนี่ต้องแฟร์เขาพยายามที่จะทำยังไงก็ได้ให้ dealer เนี่ยมียอดอยู่เรื่อยๆในการที่ออก product ใหม่ๆ ใส่ส่วนลดเข้าไปเพื่อช่วยให้รถมันเดินออกไป แต่หลักๆ ก็เพราะว่า demand มันลดลงยอดขายมันลดลงไม่ดีเหมือนที่เคยเป็นมา
ครับ
หลายๆ dealer ก็เลยต้องหายไปหรือปิดตัวลง มันก็เลยส่งผลถึงเรื่องบริการครับนก
ครับ ด้วยความที่เขามีต้นทุนมากขึ้นเนาะคือเข้าใจหลายๆเจ้าจะปิดตัวลงหรือเจ้าที่ยังอยู่เขาก็ต้องพยายามที่จะลดต้นทุนในบางส่วนซึ่งมันมีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะลดต้นทุนในส่วนของช่างเทคนิคต่าง
แฟร์เขาว่าบางทีเหมือนช่างเก่าก็ออกไปเปิดเองอะไรต่างๆเงี้ยการจะ
ๆอ่าใช่
train ช่างใหม่ที่มีทักษะดีพอขึ้นมามันไม่ได้เร็วอ่ะ
ก็อาจจะต้องใช้เวลานะครับอืม
ถูกก็เลยทำให้หลายๆศูนย์บริการทั้งในแง่ของ service ที่รับลูกค้านู่นนี่นั่นหรือว่าหลังบ้านที่ช่วยแก้ปัญหาเนี่ยอาจจะยังตามไม่ทันกับการที่รถมันไฮเทคมากยิ่งขึ้นยิ่งหลังๆมันเนี่ยเขาเน้น eHEV ที่เป็นไฮบริดใช่ไหมมันซับซ้อนมากยิ่งขึ้น
อ่าใช่ ครับ
มันประกอบกับปัญหาเรื่องของการทำตัวถังแล้วมันมีสนิมเนี่ยมันเหมือนกับพวกนี้มันค่อนข้างมันรุมมาตุ้ม
อืมอืมอืม
ทั้งหมดคือในฐานะผู้ซื้อระวัง แต่ในฐานะ Honda ให้กำลังใจโคตรๆคือช่วงนี้เป็นอะไรที่ยากลำบากสำหรับทุกค่าย
ครับ
นะเฮ้ยอันนี้เขาบอกว่านี่เมืองคนเท่เลยนะเว้ยรถที่จอดอยู่ก็เท่ๆเลยเนี่ย Chic Avenue เขียนอยู่ข้างล่าง
เท่มาก อ่า
เมืองคนเท่ยืนตรงนี้เพราะต้องการจะพูดถึงเจ้านี้นิดนึงครับ Yaris ตอนนี้โทน basic สำหรับคนที่อาจจะไม่รู้ก็คือตัว Yaris ธรรมดา Hatchback เนี่ยคือแพลตฟอร์มเดิมที่เคยใช้อยู่นะครับซึ่งตัวนั้นส่วนตัวถ้าคุณชอบรถแนวแบบทรงซิ่งซิ่งขับสนุกอ่ะยังเป็น Toyota Eco ที่ผมแนะนำมากกว่าเจ้านี้
มันสนุกกว่าจริงหรือเปล่าพี่เอก
ไปลองขับดูมีรถเช่าให้ลองเทียบ คันนั้นน่ะมันถูกออกแบบมาบนแพลตฟอร์มรถเก๋ง แล้วจริงๆอ่ะ
อืม
base มันคือ Vios
อ่าเป็นแพลตฟอร์มของ Vios ซึ่ง
ที่
ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ในประเทศอื่นๆเขาขายกันในเครื่อง 1,500 1,600 แต่บ้านเราอ่ะเอามาปาดใส่เครื่อง
ครับ
1,200ทำอีโคคาร์แล้วมีทั้งแฮชแบ็กซีดานเนาะเลือดแฮชแบ็กตัวนั้นยังอยู่
อืม ครับ
แล้วส่วนตัวผมอะสาดเข้าโค้งเช่าขับมาไม่รู้กี่รอบแล้วผมรักมันมากกว่า
อ่า
มันเหมาะสำหรับคนขับสนุก
เอาแต่พี่เอกเคยบอกว่าอันนี้มันขับสบายหรือเปล่าแต่มันไม่สนุกใช่ไหม
ใช่แต่จะไม่ มันจะไม่ใช่ choice แบบพี่เอกชอบไง
อ่าอ่าอ่าครับ
ถ้าคนอยากได้แบบนั้นน่ะต้องไปพวกนี้หรือไปมาสด้า 2แต่ถ้าใครชอบแบบสบายๆก็ Yaris Ativ ตอบโจทย์คนส่วนใหญ่ในประเทศนี้มากกว่าอยู่แล้ว
ใช่ แต่ว่าผมอ่ะขอให้เป็น remark ไว้สำหรับคนที่แคร์เรื่องความปลอดภัยหน่อยละกัน เพราะว่าด้วยความที่เรารู้กันเนอะว่าตัว Yaris Ativ ตัวเนี้ยมันใช้แพลตฟอร์มของ Daihatsu นะครับ ซึ่ง Daihatsu นี่แหละที่เคยมีประเด็นอยู่เนาะพี่เอกเกี่ยวกับเรื่องว่าเขาแอบโกงผลทดสอบ
เพราะบิดผลทดสอบมาราวนานเป็น10 ปี
อ่า
ผมไม่ได้กุกันขึ้นมาเองเราแปะข้อมูลไว้ให้ตรงนี้ครับ
ใช่ แต่ว่าปัจจุบันเขาก็มีการทดสอบใหม่แล้วคือมันก็ผ่านบททดสอบที่ค่อนข้างได้มาตรฐานพอสมควรแล้ว แต่ว่ามันก็ทำให้เราอ่ะแอบรู้สึกว่าเขาเคยบิดผลทดสอบมาแล้วแล้วมันจะไว้ใจได้จริงไหมอะไรเงี้ยซึ่งถ้าใครที่แคร์เรื่องความปลอดภัยจริงๆอ่ะอันนี้ก็อาจจะให้เป็นแง่คิดนิดนึงว่าอาจจะต้องพิจารณาเรื่องนี้อยู่พอสมควรนะครับ
สรุปเดี๋ยวจะงงว่าตกลงมันแนะนำหรือไม่แนะนำคันนี้กันแน่ก็คือคนทั่วไปเราก็คิดว่าเป็นรถที่ดีและแนะนำแล้วมันก็ขายดีเพราะมันมีเหตุผลแต่ถ้าคนที่ชอบขับสนุกเนี่ยลองพิจารณาตัวแฮชแบ็ก
คุ้มค่า ใช่ ครับ
ถ้ามันยังมีอยู่ผมว่ามันยังเป็นรถที่ขับสนุกน่าสนใจอันดับต้นๆอันหนึ่งที่ยังอยู่ในใจผมนะ
อ่า ครับพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าคุณแคร์เรื่องความสนุกและความปลอดภัยแบบจริงๆจังๆอ่ะผมว่าอันเนี้ยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ขนาดนั้น
ไปลองดู ช่วงนี้ discount น่าจะเยอะด้วยตัวแฮชแบ็ก
อ่าครับ
แล้วอีกคันหนึ่งที่จริงเราเคยได้รับเกียรติให้เชิญไปลองขับแต่ตอนนี้ต้องมาเตือนกันไว้ก็คือเจ้า AION UT ครับมันยังไงเราถึงตอนนี้ต้องให้ระวังกันไว้
คือหลักๆเลยอะครับรุ่นเนี้ยถ้าเราเห็นตามท้องถนนอ่ะ เราจะเห็นน้อยมากๆเพราะฉะนั้นอ่ะรุ่นเนี้ยเพื่อนน้อยนะครับซึ่งเพื่อนน้อยก็ส่งผลต่อเรื่องของการ
อนาคตอะไร
อะไหล่อ่า
ใดๆ มันอาจจะมีน้อยพอดูภาพรวมนิดนึงเราไม่ได้เน้นที่คันนี้คันเดียวนะแต่เรากำลังพูดถึงรถจีนค่ายย่อยจะมีหลายๆรุ่นที่ทำยอดขายได้ไม่ดีเท่าไหร่มันจะส่งผลอนาคตถึงการซ่อมบำรุงอะไหล่ที่อาจจะไม่สะดวกเท่า
ใช่ครับ
ผมยกตัวอย่างกรณีแค่เนตะก็ได้ครับคือเนตะเนี่ยถึงแม้ว่าบริษัทแม่จะไม่ได้ operate แต่พอมีจำนวนเพื่อนเยอะมันจะมีอู่โผล่ขึ้นมา
ใช่
กิ่งกากิ่งกืออะไรมาช่วยกัน support แต่การที่มันมีเพื่อนอยู่มันมีคนช่วยเราอะครับแต่พอมันเป็นรถบ้านที่ผู้ใช้อาจจะไม่ได้มีความรู้ในการซ่อมบำรุงเองแล้วมีผู้ใช้น้อยอะชีวิตจะลำบากมากเลยผมก็เลยอยากจะเหมือนแบบคือจริงใจอะเชียร์นะเราอยากให้
อืมอืม อืม ครับ ใช่
AION รุ่นนี้ทำได้ดีเพราะถ้า mass ปุ๊บมันก็จะมีตัวเลือกหนึ่งให้คนได้ใช้กันเยอะๆ
คือถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะรุ่นเนี้ยตอนที่เขาเปิดตัวมาผมยังจำได้อยู่เลยว่าคนฮือฮานะ
กระแสดี
คนสนใจมากเพียงแต่ว่ามันมีคนที่จองเยอะเนาะแต่สุดท้ายก็อาจจะทิ้งหรือเปล่า
มันมีคนสกัดขาคือ J95
เออ ใช่นั่นแหละครับ
แล้วอันเนี้ยก็เปิดราคาช้าด้วยทำให้หลายๆคนก็คือเปลี่ยนสวิชไปมัน dynamic ตลาดมันทำให้เจ้าเนี่ยอุตส่าห์วางแผนมาดีก็แล้วรถแฟร์กับเขานะ มันใหญ่นะ
ใหญ่แล้วก็หน้าตาน่ารัก
นี่ผมบอกว่ามันขนาดเกือบเท่า GLA รุ่นที่แล้ว
อ่าครับ
เลยแหละตำแหน่งนั่งก็สูง แต่ทรงมันดูเล็ก หน้าตามันเหมือนทำให้เข้าใจผิดว่ารถดูเล็กอะไม่คล้าย Ioniq 5
คือด้วยความ คือผมว่าด้วยความที่ทรงมันเหมือนมินิมั้งเลยทำให้แบบภาพจำเราอะเอ้ยรถมินิมันต้องเป็นรถที่มันไซส์มินิหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
หรือเปล่า นะครับ มันก็เลยเป็นอีกผลเลยที่ทำให้คนเข้าใจมันผิดว่ามันเล็กเลยขายไม่ดีครับ เดี๋ยวมาดูข้างในดีกว่าว่าแล้วมีอะไรอีกไหมที่มันเป็นปัญหาของรุ่นนี้ครับ
โอเคครับพี่เอกคิดเห็นยังไงบ้างครับ
มันมีจุดปัญหาของรุ่นนี้อีก 2 จุดที่น่าจะทำให้คนหวั่นๆในช่วงแรกก็คือจังหวะในการเปิดตัวราคาใช่ป่ะแล้วก็มีเรื่องซอฟต์แวร์ที่แรก ๆ มายังเป็นภาษาจีน มี Apple CarPlay ไม่มาตอนส่งรถแรกๆอีกต่างหากรอประมาณ
ใช่
3-4 เดือนน่ะหลังจากที่ส่งมอบไป
ครับ แต่ว่าโอเคปัจจุบันเขาก็แก้พวกนั้นเรียบร้อยแล้วแหละแต่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยอุ่นใจในเรื่องของซอฟต์แวร์เท่าไหร่เนาะเมื่อ
จังหวะไม่ดี
ใช่เหมือนกับว่าเอ้ยสรุปมันพร้อมหรือยัง เนาะมันก็อาจจะรู้สึกอย่างนั้น
แล้ว อีกเรื่องหนึ่งคือช่วงล่างออกค่อนข้างนิ่มย้วยคือผมจำได้วันที่เปิดตัวคนมาถามเราเยอะมากๆเป็น10ว่าเวียนหัวไหมคะ ซึ่งวันนั้นน่ะเราไม่ต้องบอกว่าเฮ้ยมันจะย้วยเวียนหัวเพราะว่าเรามีโอกาสได้ขับแค่สั้นๆเนาะ
ครับ
แล้วผมส่วนตัวรู้สึกว่ามันนุ่มในระดับที่คิดว่าไม่น่ามั้งที่จะเวียนหัว แต่พอสื่อต่างๆอ่ะออกไปในทางที่ว่ารถนุ่ม
อืม
คนก็กลัวแล้วว่าเอ้ยย้วยแน่ๆเลยถนนเมืองไทยมันไม่ใช่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยยิ่งทำให้คนรู้สึกกับไม่ตรงกับความต้องการก็ทำให้ sentiment อะไรต่างๆก็
ใช่แล้วคือมันมีกระแสในโซเชียลที่ผมเคยเห็นเขาถ่ายมาเวลาแบบมันอยู่บน
drop ลงแล้ว
bumpy road อะแล้วมันก็แบบยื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 แล้วเราก็รู้สึกว่าอุ้ยน้องจะไหวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
หยๆนิด เฮ้ยผมเรียนอีกทีมันไม่แย่นะถ้าคุณขับต่ำกว่า100อ่ะคือใช้ตามความกฎหมายกำหนดอ่ะมันเป็นรถที่โอเค
อ่าอ่าอ่า มัน ใช่เหมาะกับใช้ในเมืองมากกว่าที่แบบเราไม่ได้ทำความเร็วสูงมันก็จะอยู่ในระดับที่ปลอดภัยนะครับ
ครับแต่ก็เนี่ยจะให้ดูอีกนิดนึงเนี่ยเห็นความกว้างขวางป่ะคือเมื่อกี้ที่พาไปดูมาด้า2มาแล้วตอนนี้เจออย่างเงี้ยครับมันคนละอันแล้วเรานั่งสูงนะซึ่งข้อเสียคือเข่ามันชันขึ้นมาแต่ขอบกระจกอ่ะเราเห็นวิวเต็มๆเลยผมว่ามันเป็นรถที่ใช้งานจริงน่าสนใจนะบอกตรงว่าก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ส่วนตัวผมมองเองถ้าจะซื้อรถในราคาไม่เกิน
คนละอันเลย
500,000 บาทเป็นอันที่มีระยะทาง NEDC เยอะที่สุดในบรรดารถ segment นี้แล้วแต่ก็นั่นแหละเจอสกัดขาจากเจ้า
ใช่
Jaecoo 5ที่ดูแล้วทรงใหญ่กว่าให้ value ดูเหมือนจะมากกว่าแล้วราคาก็กดอยู่ที่เนี่ย 5-6 แสนไม่ไปไหนเนี่ยดัมเจ้านี่ไว้จนต้องลดราคาลงมาแล้วก็ให้แบบ lifetime warranty ในประเด็นของรถจีนทรงแบบนี้ยังต้องพูดถึงอยู่ว่าแล้วมีคันไหนไหมนะที่น่าระวังมี Seal 5 DMI
Seal 5 DMI แล้วก็ล่าสุดมี Geely EX2 นะครับ
นะเรากำลังพูดถึงพวกรถที่เปิดตัวมาแล้วแล้วยอดไม่ดี
อ๋อ
มีคันไหนอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ผมพูดถึง Leap Motor B10
อ่าเงียบเลย
มอนิเตอร์ยอดจองช่วงแรกไว้ถ้าเกิดว่ายอดจองช่วงแรกไม่วิ่งอ่ะอันนี้ก็น่าสนใจ
ครับ
คือแฟนกับเขานิดนึงนะส่วนตัวผมเนี่ยถึงแม้จะเคยพูดถึงเรื่องบริษัทที่เอาเข้ามา distributor เนาะมีความ question mark อยู่ในใจแต่ทั้งหมดเหมือนเดิมเราเชียร์ให้เขาไปรอดนะแต่ B10 เนี่ยส่วนตัวเชื่อว่า น่าจะเป็นรถที่เขาตัดเป็นเส้นตายของแบรนด์เลย ถ้าเกิดว่า B10 ไปได้ดีเนี่ยแบรนด์น่าจะได้อยู่ต่อไปได้ มันเป็นตัวทำ volume กำไร เพราะมันเป็น segment ใหญ่ที่คนส่วนใหญ่ซื้อกัน ถ้ามันไม่ไปอะอะไร
อ่ะ
การความอยู่รอดของแบรนด์ชะตาของมันแขวนอยู่กับรถรุ่นนี้เลยนะซึ่งแฟร์ว่าในระดับโลกอ่ะจริงๆ
ครับ
Leapmotor เปิดหลายรุ่นแล้ว มีทั้งรุ่น B5 B หลายตัวที่น่าสนใจมากๆ
อืม
แต่สำหรับเมืองไทยก็น่ามอนิเตอร์ว่าเขาจะไปยังไงต่อ
ก็รอดูแล้วก็ให้กำลังใจเขาต่อไปนะครับ
อีกคันหนึ่งที่เมื่อกี้ไหนๆก็พูดแตะแล้วก็คือเจ้า Geely EX2
Geely X2 ครับ
ที่มาเปิดตัวในราคาประมาณ 400,000 กว่าๆแต่ว่ากิโลเมตรที่วิ่งได้มันสั้นมัน 300 หน่อยเองอะ
สั้นใช่
เนาะอันเนี้ยก็ต้องรอดูว่ายอดจองช่วงแรกจะวิ่งอย่างที่คาดไหม แต่ถ้าในมุมมองของผม ผมมองว่า เหนื่อยนะมั้งเนี่ยสเปค basic อะคนคาดหวังว่าอย่างน้อยต้องขับได้ 400 โลนพเห็นว่าไงกับเจ้า EX2
ใช่ ก็คือผมค่อนข้างเห็นด้วยกับพี่เอกแล้วก็ผมขอเสริมในแง่ที่ว่าด้วยความที่ segment เนี้ยหลายๆคนเนาะก็ยังมองว่าเป็นรถคันแรกของตัวเองซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะมองหารถที่คนใช้เยอะอะอย่างเช่นอะถ้าเป็นตระกูลรถไฟฟ้าด้วยกันก็อาจจะไปมองพวก Dolphin นะครับหรือ MG4 หรือ Good Cat ที่มันแบบขายมาแล้วนานแล้วแล้วเราก็รู้สึกอุ่นใจเพื่อนเยอะมากกว่าที่จะไปลองแบรนด์ใหม่ๆรุ่นใหม่ๆซึ่ง
นานเพื่อนเยอะ
ผมคิดว่าตลาดกลุ่มนั้นจริงๆอ่ะบางทีอาจจะเป็นแบบคนที่มีอายุแล้วด้วยซ้ำอาจจะไม่ได้ต้องทำงานเยอะแล้วแล้วต้องเดินทางอยู่ในเมืองไม่ได้ไปไหนไกลอะไรเงี้ยต้องการรถที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ใช้งานง่ายแค่นั้นอะไรเงี้ย
ความเชื่อมั่นในแบรนด์มีผลมากกับรถใน range ราคา 4-7 แสนบาท
ครับ
เลยคิดว่าอันนี้ก็น่าห่วงครับแต่เกิน 700,000 เนี่ยอาจจะมีคนแบบซื้อมาลองอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราคิดเกี่ยวกับกลุ่มรถเล็กในรอบนี้แล้วกันเนาะมีความคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยไม่เห็นด้วยพิมพ์กันมาด้านล่างอย่างสร้างสรรค์กันได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้เราวิเคราะห์ใน
ใช่ ก็น่าห่วง ครับ
segment ไหนเพิ่มเติมอีกชี้เป้าคันไหนที่ไม่ได้เป็นลักษณะของการแบบบอกว่านี่แย่นี่ไม่ดีในมุมที่แบบเหมือนเหมารวมอ่ะเราวิเคราะห์ลงไปลึกๆเนี่ยอยากได้ตรงไหนอีกบอกกันได้นะครับแล้วก็สนับสนุนช่องกันได้ในช่องทางไหนบ้างนะ
ผมว่าหลักๆเลย subscribe ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง subscribe ช่องเรานะครับแล้วก็
การ subscribe จะทำให้เรามีอำนาจต่อรองกับ
อ่า
สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์หรือว่าค่ายรถในการที่จะนำของดีๆมาให้กับทุกๆคนมากยิ่งขึ้นนะครับ เราอยากจะเป็น
ใช่แล้วครับ
ที่ที่เป็น buyer guide ให้กับพวกคุณจริงๆครับผมเนาะแล้วก็อยากได้อะไรเพิ่มเติมอีกก็ตอนหน้าเจอกันครับผมกับ Car Tea Channel
ช่องที่อยากทุกคนใช้รถอย่างคนรู้ทันนะครับ